สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับเป็นพระที่มีความสวยงามอีก มากๆอีกองค์หนึ่งนะครับนะ นี่นะครับ เป็นสมเด็จงาแกะนะครับหลวงพ่อหอมนะครับวัดชากหมากนะครับเนาะเนี่ย พิมพ์นั่งสิงห์นะครับ ดู นะครับ ก็ชื่อก็บอกอยู่นะ ชื่อที่ผมพูดไปชื่อพระก็บอกอยู่แล้วนะวันนี้นะนะสมเด็จงาแกะนะครับเนาะงาแกะ ก็อย่างอื่นก็ดูให้เป็นงานะนะครับง่ายๆนะครับอ่าก็เป็นงาใช่ไหมครับนะครับ แล้วต่อมาก็ดูศิลป์นะครับเนาะเครื่องรางก็ให้ดูศิลปะนะครับเนาะ ก็หลวงพ่อหอมนะครับเนาะเนาะพิมพ์นั่งสิงห์ถูกไหมครับนะครับมันก็เล่นแค่นี้เองนะครับแล้วก็ ดูให้เก่าถึงยุคนะครับเนาะเครื่องรางนะครับนะ ก็หลวงพ่อหอมนะครับมรณภาพปีสองห้าสองศูนย์นะครับก็ดูให้ถึงยุคนะครับเห็นไหมครับถึงยุคคือยังไงก็คือแกะเก่านั่นแหละนะครับเห็นไหมครับ ความคมอะไรเสี้ยนไม่มีแล้วเห็นไหมครับนะครับ เนี่ยไขต่างๆคุมไปหมดแล้วนะ นะครับ เครื่องรางมันก็ประมาณนี้นะคุณพี่นะครับมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับเนาะ นะครับ ก็มาดูศิลป์กันก่อนนะนะครับศิลป์ที่เขา เล่นหากันนะครับว่าเออนะครับเนาะเป็นของหลวงพ่อหอมนะครับเนาะผมไม่ได้มโนไม่ได้โม้ไปเรื่อยเปื่อยนะครับก็ดูนะครับศิลป์ท่านนะนะครับ นี่นะครับเนาะศิลป์ท่านเห็นไหมครับจะมีแกะสิงห์ต่างๆนะครับเนาะเห็นไหมครับ ก็คือศิลป์ท่านนั่นเองนะครับ ก็นะครับเนาะเครื่องรางนะครับเป็นงานทำมือนะครับเนาะทำทีละชิ้นนะครับทำทีละตัวนะครับเนาะ สิงห์นะครับเนาะสิงห์ไม่ว่าจะสิงห์แกะหรือว่าจะเป็นพระแกะนะครับเป็น งานทำนะครับเห็นไหมครับทำทีละชิ้นนะครับทำทีละชิ้นงานนะคุณพี่นะครับ นะครับ จะให้เหมือนกันเป๊ะๆไม่ได้นะครับเขาก็เลยต้องดูศิลปะไงครับนะครับเห็นไหมครับ เพราะอะไรถึงไม่เท่ากันเป๊ะๆนะเพื่อนพี่นะครับมันก็หลักการง่ายๆนะครับเนาะ งามาชิ้นหนึ่งอ่ะนะครับงาเป็นของทนสิทธิ์ที่มีกระช้างนะครับมันจะเท่ากันหมดไหมล่ะนะครับถ้ารอยเท่ากันหมดมันก็อาจจะมีเท่ากันหมดนะครับแต่มัน นานๆมันจะมีมาทีนะครับเนาะมันก็มีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยนะครับเนาะทั้งงาทั้งเขี้ยวถูกไหมครับ เออเขาก็แกะแกะไปอย่างเงี้ยนะพี่นะแล้วก็แกะให้หลวงพ่อหอมนะครับวัดชากหมากเสกนะครับ องค์นี้มีจานนะครับนะครับจานยันท่านนะครับเห็นไหมครับ นะครับ ก่อนนะอ่ะก็ดูศิลป์นะครับเนาะอ่ะ สมเด็จนะครับเนี่ย งาแกะนะครับเนาะ นั่งสิงห์หลวงพ่อหอมนะครับแล้วก็มีหลายอย่างนะครับแต่ก็เป็นสิงห์ท่านนะครับ พิมพ์นั่งสิงห์นะครับเห็นไหมครับ ก็ขนาดง่ายๆนะนะครับขนาดสิงห์ท่านเห็นไหมครับดูสิงห์นี่นะนะครับสิงห์ท่านยังมีหลายขนาดเลยนะนะครับคิดกันง่ายๆนะครับเนาะ เป็นอันนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับเนาะจะเป็นสิงห์ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับนะเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นสิงห์ตัวเล็กนะครับเห็นไหมครับ เครื่องรางมันก็นะครับมันก็เป็นการวิธีการแกะ เป็นช่างอะนะพี่นะเนาะเป็นช่างของเขานะครับนะเห็นไหมครับฐาน ฐานไม่มีสิงห์นะครับเดี๋ยว มันก็ประมาณนี้นะครับเนาะเครื่องรางก็ให้ดูศิลปะเนี่ยดูจานหลังนะครับยันท่านนะครับ นะครับ ก็นะครับหลวงพ่อหอมน่ะนะครับท่านดังเรื่องสิงห์นะนะครับ สิงห์งาแกะท่านนะเห็นไหมครับที่จะมีหลายขนาดสิงห์ตาแดงบ้างสิงห์ตัวเล็กบ้างอะไรบ้างนะครับเนาะเพราะอะไรไม่มีนะ มีคำบอกเล่ากันนะครับว่าท่านนะนะครับว่าท่านเสกสิงห์เนี่ยนะครับสิงห์กระโดดเลยนะนะครับสิงห์กระโดดหันหน้าเข้าหากันนะครับเนาะนะครับเป็นประสบการณ์ที่ศิษย์ เขาเห็นกันนะครับทำให้สิงห์ท่านเยอะมากนะครับเพราะประชาชนต้องการนะ ประชาชนต้องการของท่านนะครับ เพราะของท่านมีประสบการณ์ที่เขาเห็นกันนะนะครับเนาะก็เหมือนไปลองยิงพระนะครับเนาะ พระรุ่นปืนแตกรุ่นต่างๆนะเหมือนกันนะครับเนาะคนไปร่วมในพิธี เห็น สิงห์ท่านนะครับสิงห์กระโดดก็เลย ก็เลยแบบอยากได้นะครับ ก็เลยอยากได้ ก็เลยอยากได้ของท่านกันนะครับก็เลยท่านก็เลยมีสร้างสิงห์ออกมาเยอะแยะนะครับเนาะ นะครับ แต่พระสมเด็จเนี่ยนะครับ แกะสิงห์นะผมว่าไม่ค่อยเจอนะครับแต่สิงห์ท่านยังที่แบบสิงห์ล้วนๆยังพอมีนะครับนะ นะครับ นี่นะ นะครับ ก็ก่อนจะมาลงกล้องส่องกันนะคุณผู้ชมเนาะ ผมพยายามแบบ ไม่ตั้งหน้าตั้งตาส่องเพราะอะไรพยายามพูดนะครับพูดถึงเนื้อหาพระแล้วก็ความน่าใช้ของพระคืออะไรนะคุณผู้ชมนะ เพราะผมมีความเชื่อนะครับว่าความเชื่อนะครับกับความศรัทธานะครับเนาะ เขามีพลังงานบางอย่างที่แฝงอยู่นะครับเนาะ ผมพูดให้เพื่อนๆพี่นะครับเนาะศรัทธาพระศรัทธาหลวงพ่อที่สร้างพระนั้นนะครับเนาะเพื่อที่ เพื่อนๆพี่อ่ะจะได้ศรัทธาท่านแล้วก็มีความเชื่อนะครับและพระท่านจะได้ขลังนะครับ ทำไมผมถึงเชื่ออย่างนี้นะครับเนาะเพื่อนๆพี่เห็นไหมครับนะครับ ชายผ้าถุงแม่นะครับ เอาไปลบประสบการณ์เยอะแยะมากมายทั้งๆที่แม่ก็ไม่ได้เสียนะนะครับแม่ก็ยังอยู่นั่นแหละนะครับแล้วแม่สำเร็จฌานอะไรอ่ะ ถูกไหมครับ มันเป็นความศรัทธาครับความเชื่อและความศรัทธาครับฟันพ่ออย่างเงี้ยนะครับฟันพ่อฟันแม่ลูกพ่อลูกแม่เห็นไหมครับไปลบประสบการณ์เยอะแยะมากมายแต่ท่านก็ไม่ได้เสียนะท่านก็ยังอยู่นั่นแหละ นะครับบางคนพ่อแม่ก็กินเหล้าเมายาด้วยนะครับแต่ของท่านศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไรนะครับ ความเชื่อความศรัทธาของคนที่ใช้นั่นแหละนะครับมีพลังงานบางอย่างนะครับเนาะ เนี่ยที่ทำให้แบบ เหมือนเราศรัทธาอะไรด้วยความแน่วแน่นะครับเหมือน เหมือนสายวัดป่านะครับเนาะสายหลวงปู่มั่นนะครับเขาจะให้ยึด แน่วแน่นะครับเนาะ ปฏิบัติแน่วแน่นะครับมันจะมีพลังงานบางอย่างนะถ้าเราเชื่อเราศรัทธาบางอย่างนะนะครับผมก็เลยพยายามพูดนะครับ ถึงพระนะครับถึงเกจิต่างๆนะครับจะได้มีความเชื่อและศรัทธานะครับเนาะเชื่อและศรัทธามันมีพลังงานบางอย่างแน่นอนนะครับเห็นไหมครับนะพระเก๊บางองค์นะนะครับพระเก๊บางองค์ก็มีประสบการณ์นะครับเพราะเจ้าของเขาเชื่อไงครับว่า ดีไงครับนะครับเนี่ย คือผมก็ไม่นิยมให้ห้อยพระเก๊นะครับแต่ผมพูดถึงหมายถึงว่า ความเชื่อและความศรัทธานะครับมันมีพลังงานบางอย่างแฝงอยู่นะครับนะก็เลยอยากจะให้แบบ หาพระที่แบบอ่าเราใช้เพราะเออเราศรัทธาหลวงพ่อนั้นจริงๆนะครับ นะครับอ่ะมาลงกล้องนะครับอ่ะก็ก่อนจะลงกล้องนะครับเนาะ ก็พุทธคุณของงานะครับเนาะก็อย่างที่รู้กันนะครับเนาะต้องการพูดผีปีศาจนะครับเสริมอำนาจบารมีนะครับผมนะชนะศัตรูภัยพานนะครับเพราะ ช้างก็เป็นแบบ มีบารมีนะครับเนาะเป็น อายุยืนนะเป็นสัตว์อายุยืนนะครับผมนะมาลงกล้องกันนะ ก็ดูนะครับเนาะอ่ะอีกทีนะครับเนาะเรา ปุ๊บเราเห็นพระนะครับเนาะ สมเด็จงาแกะหลวงพ่อหอมนะวัดชากหมากนะครับพิมพ์นั่งสิงห์นะครับเราก็ปื๊ดถ้าถ้าเกิดสมมุติเราไปดูพระทั่วๆไปนะครับอ่ะสมเด็จงาแกะก่อนอื่นนะครับเราดูให้เป็นงานะนะครับ พอบอกสมเด็จงาแกะจะเป็นเนื้อดินเนื้อผงเนื้อโลหะมันก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมครับนะครับมันก็ไม่ต้องส่องอยู่แล้วนะนะครับ อ่าก็ดูว่าเป็นงาอ่านะครับอ่าลายงานะอ่าหลังงานะ นี่นะครับ นี่นะครับงามีอายุนะครับเนาะนะครับก็อย่างว่านะครับ ช้างต้องมีอายุนะครับถึงจะมีงานะนะครับ นี่นะครับ อ่านะเป็นงาแล้วนะนะครับอ่า งาแก่นะหลวงพ่อหอมนะครับพิมพ์นั่งสิงห์เราก็มาดูศิลปะแล้วนะครับต่อมานะครับ นี่นะครับเนาะ อ่านะครับเนาะเป็นสิงห์ท่านอ่ะสิงห์ท่านก็อย่างนี้แหละถ้าสิงห์เดียวๆนะครับฐานอย่างนี้นะครับ วงอย่างนี้แล้วก็เป็นหัวท่านอะไรอย่างไอ้หัวสิงห์อย่างนี้นะไม่มีนะ ก็ดูลายงาดูศิลปะนะครับอ่านะหลวงพ่อหอมนะนะครับแล้วต่อมาก็ดูให้ถึงยุคอะนะครับ นะครับใจ เราหลวงพ่อหอมนะครับมรณภาพปีสองห้าสองศูนย์นะนะนะครับ ก็ดูให้ถึงยุคนะครับจะมาแกะใหม่ก็ไม่ได้เพราะสองห้าสองศูนย์ก็พอมีอายุนะนะครับประมาณสี่สิบกว่าปีนะครับ ก็ดูอ่าดูให้ถึงยุคยังไงนะครับเนาะ เพราะงาเก่านะนะครับงาเก่า งาร้อยปีสมมุตินะนะครับงาร้อยปีที่สมมุติของวัดบางคลานแล้วกันที่โชว์กันที่เป็นข่าวนะครับนะเป็นแท่งๆนะครับงาร้อยปีแล้วเขาเอามาแกะใหม่นะครับ นะครับเราก็ต้องดูที่แกะใหม่ไม่มีนะครับเราดูเนื้องาไม่ได้นะครับเนาะเนื้องาเก่าก็มีก็ดีแต่ถ้าเราดู รอยแกะอย่างเงี้ยพี่นะครับให้ถึงยุค ของหลวงพ่อหอมนะสองศูนย์นี่ไหมครับ นะครับรอยแกะก็เหมือนรอยตะไบนั่นแหละนะครับเนาะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็แค่นี้นะนะครับ เห็นไหมครับ คือเห็นไหมครับรอยแกะมี รอยคุมหมดแล้วนะนะครับไอ้คาบไขความเก่าคุมหมดแล้วนะครับมันไม่เป็นเสี้ยนนะนะนะครับ มันไม่เป็นเสี้ยนมันไม่คมอ่ะง่ายๆนะครับเนาะนะครับ แล้วดูรอยแกะเขานะนะครับอย่างว่าล่ะนะครับท่านเป็นเกจิยุค สองพันห้าร้อย นะครับเนาะเครื่องไม้เครื่องมือกับทันสมัยนะมันมีนะครับเนาะ ทันสมัยแล้วนะครับเขาก็เลยสิงท่านนะครับพระท่านหลวงพ่อหอมนะครับมีความสวยงามนะครับศิลปะสวยงามเห็นไหมครับที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับแล้วก็สิงเดียวๆที่แกะนะครับโอ้ ตัวใหญ่นี่แบบวิจิตรมากเลยนะนะครับแบบ โอ้สวยๆนี่คือสวยเลยแหละ <laughs> นะครับตอนวิจิตรตะการตาเลยนะพวกนี้นะครับ ก็คือเชิงช่างอ่ะท่านท่านเชิงช่างท่านสวยงามนะครับเนาะ เราก็มาดูนะครับเนาะมาดูอ่าดูทรงพระดูสิงห์นะครับเพื่อนๆพี่นะครับดูการแกะดูความเก่าถึงยุคนะครับอ่า มาดูขอบนะครับงานะครับแล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ งาชิ้นนี้นะครับก็มีอายุนะครับเห็นไหมครับดูนะครับงาชิ้นนี้มีความเก่านะครับนะ ดู แล้วก็รอยจานยันท่านนะครับนี่ยันท่านกำกับนะครับ นี่นะครับผม คลาสสิกกับสวยสวยเลยแหละนะครับสวยเลยนะครับ นี่นะครับเนาะงา แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะสินใช่นะครับแกะเก่าถึงยุคนะครับก็นะ ก็จ่ายตังค์สิครับแค่นั้นเองนะเล่นพระ ที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่แวะรับชมกดติดตามนะครับชมพระส่องพระทักทายกัน มานะครับเพื่อนๆต้องขอบคุณนะครับมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะ ถ้า แนวทางเดียวกันนะครับเนาะก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเนาะ ไว้แบบชมพระส่องพระนะครับด้วยกันนะครับวันนี้นะได้นะครับได้นะครับผมยินดีนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ